ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนายช่างแบงค์หยิกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูตัว โตโยต้านะครับของ อาวีโก้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอาการเหยียบคลัตช์แล้วแข็งเหยียบคลัตช์แล้วจมนะครับ ก็เหมือน อี พี ผ่านมาที่ผมเคยบอกนะครับ ว่าอาการเหยียบ คลัตช์แข็งเหยียบคลัตช์จมใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ หลักการการดูก็จะมีอยู่ประมาณสามที่นะครับ <coughs> ที่แรกเราก็จะมาดูตัว ปั๊มคลัตช์ตัวบนนะครับ ว่ามีอาการรั่วหรือเปล่านะครับอ่าให้ตรวจเช็คว่า เวลาเหยียบปุ๊บเรามี ลมออกหรือมีรอยคราบน้ำมันมาเปื้อนสีรถหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีการรั่วในนะครับ เพราะว่ามันจะมีกระบอกสูบและมีลูกยางอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ แต่น้ำมันคลัตช์ได้หายไปหมดแล้วนะครับ อ่า ถ้าเราตรวจเช็ค ตัวที่ใส่น้ำมันแล้วก็ปั๊มเบรกเอ้ยปั๊มคลัตช์ตัวบนแล้วนะครับ ว่ามันไม่มีรอยรั่วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมามุดใต้รถนะครับ ให้ดูตัวปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ได้ถอดมาแล้วเนาะ ก็ได้ลืมว่า จะได้ถ่ายคลิปนะครับ อันนี้เป็นตัวปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ เอตัวข้างล่างผมได้ใส่ตัวใหม่ไปแล้วครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะ มันเกิดการรั่วนะครับเพื่อนๆมีรอยน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ สาเหตุที่ เวลาเราเหยียบคลัตช์ นะครับ เข้าเกียร์ยากหรือเกียร์ดีดขึ้นนะครับ หรือว่าเกียร์หรือว่าคลัตช์ มัน เหยียบไม่ค่อยลงนะครับนี่ครับ มันก็จะมีอยู่ ไม่กี่จุดนะครับ อันนี้ก็สาเหตุของมันนะครับ เป็นตัวข้างล่างนะครับ เกิดการรั่วนะครับ จะมี ตัว สูบอยู่ข้างในนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เคาะออกมาได้นะครับ บางทีตัวกระบอกมันอาจจะเป็นรอยตามดตาปลานะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็นลูกยางของ ตัวลูกสูบข้างในอาจจะฉีกขาดนะครับ แล้วเก็บน้ำมันไม่อยู่นะครับ พอเราเหยียบเข้าไปนะครับ พอเราเหยียบคลัตช์นะครับ อ่า น้ำมันมันก็จะดันส่ง กระบอกสูบนะครับ ให้ไปดันกับตัวสากของ ตัวไอ้นี่นะครับ ตัวคลัตช์นะครับ พอพอมันดันออกมาปุ๊บแล้วพอน้ำมันมันเก็บไม่อยู่น้ำมันมันก็จะไหลออกมานะครับ มันก็จะทำให้น้ำมันหมด แล้วก็คลัตช์มันก็จะจมนะครับ แล้วก็น้ำมันอยู่ตรงที่ ใส่คลัตช์ก็จะหมดไปหมดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว จะเคาะออกมาให้ดูนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีงบประมาณนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งตัวกระบอกได้เลยนะครับ หรือว่าถ้า ไม่มีงบประมาณนะครับ ก็ให้เปลี่ยนตัวชุดซ่อมนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะครับ ตัวลูกสูบก็จะออกมาเลยครับเพื่อนๆ นี่นะ นี่ก็จะเป็นตัวชุดซ่อมนะครับ ก็จะมีสปริง แล้วก็ตัวลูกสูบตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นลูกยางนะครับ อันนี้นะครับ ลูกยางฉีกขาดนะครับเพื่อนๆ เก็บน้ำมันไม่อยู่นะครับ กระบอกก็มีรอยนะครับ มีรอยสีไปสีมานะครับ เพราะว่าพอลูกยางฉีกขาดปุ๊บ เหล็กมันก็จะไปถูแทนนะครับ ถ้าว่าเปลี่ยนแค่ชุดซ่อมก็จะไม่กี่บาท แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า เคยเจอมาหลายเคสนะครับ ที่ ต้องปรึกษากับเจ้าของรถดีๆ และคุยกับเจ้าของรถดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะแค่ชุดซ่อมนะครับ ไม่จบแน่นอนนะครับ งานตามมาก็คือมันก็จะรั่วเหมือนเดิม พอรั่วเหมือนเดิมก็จะทำให้ ก็ต้องได้เปลี่ยน อ่า ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนตัวกระบอกเหมือนเก่านะครับ ทางที่ดีก็ ถ้าพอมีงบสัก อ่า เจ็ดใบแดง ห้าใบแดงอะไรประมาณนี้ก็เปลี่ยนทั้งชุด เอ่อ ก็เปลี่ยนทั้งกระบอกนะครับ ชุดซ่อมแค่ไม่กี่บาทนะครับ แต่มันก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ คือไม่จบนะครับ แล้วก็จะมีการรั่วซึมนะครับ แต่ในกรณีเคสนี้ก็เจ้าของรถเขาก็ได้เปลี่ยนตัวทั้งกระบอกเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้เพื่อนถอดจะมี ตัวยึดน็อตสองตัวนะครับ ตัวยึดน็อตสองตัว แล้วก็ตัว ถอดสายน้ำมันนะครับ ออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาไล่น้ำมันคลัตช์อีกทีนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ถ้ารถเพื่อนท่านใดนะครับ เป็น ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ถ้าว่ามีการเหยียบคลัตช์แข็งเหยียบคลัตช์จมใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ ก็ให้ดูที่ สามจุดนะครับ ดู กระปุกใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันหายหรือเปล่านะครับถ้าน้ำมันหายก็ ให้ตัวเช็ค ตัวปั๊มคลัตช์ ตัวบนก่อนนะครับปั๊มคลัตช์ตัวบนไม่เสียหายก็มาดูปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับ ส่วนมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับ ที่รั่วนะครับอ่า โอเคนะครับ